รถเข้าใหม่ค่ะคุณพี่ขาใครที่กำลังตามหา Honda เอช อาร์ วี อยู่นะคะกางเต็นท์มีมาให้แล้วนะคะคันนี้เป็น Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด นะคะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะรายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะไปดูในคลิปเต็มได้เลยสวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหา Honda เอช อาร์ วี นะคะกางเต็นท์มีมาให้แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด และเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น คุณพี่ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาโหคุ้มๆเลยนะผ่อนเดือนละแค่ หมื่นสองพัน เองพี่รายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบนะคุณพี่รู้ไหมนะเดี๋ยวรายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะไปดูกับกางเต็นท์เลยนี่ค่ะคุณพี่ขาด้านหน้านี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคุณพี่ขา รถเพิ่งเข้ามานะคุณพี่รอการปรับสภาพได้เลขทะเบียนโหมหาเสน่ห์เลยเนี่ยสองสี่สองเนี่ยคุณพี่ขาเลขมหาเสน่ห์คนอุปอุปถัมภ์ค้ำชูเลยค่ะคุณพี่ขาไฟด้านหน้านะคะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Full Time มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสีดำค่ะเป็นโครเมียมแบบว่า รมดำอ่ะพี่ดีไซน์สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะกรอบโคมไฟด้านหน้าใสแจ๋วเลยค่ะคุณพี่ค่ะเห็นไหมรถหรูนะคะดีไซน์ผู้บริหารเลยค่ะคุณพี่ตัวนี้นะคะได้ล้อแม็กนะเดิมๆจาก Honda เป็นลายใบพัดคุณพี่สี two-tone ล้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะตัวน็อตนะคะตามตำแหน่งอยู่ครบทุกตัวโลโก้ Honda ยังมีอยู่เลยนะและแค่ให้ดูนะคะในส่วนของซุ้มล้อด้านในต้องขออภัยทีนะคะเพราะว่ารถเพิ่งจะเข้ามาวันนี้ค่ะคุณพี่นะโช้คเดิมๆนะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวล้างทำสปาทำความสะอาดให้คุณพี่จะเห็นสภาพรถที่ใหม่กริบเลยค่ะคุณพี่นะคุ้มมากนะคะคุณพี่ไปซื้อ เอช อาร์ วี ป้ายแดงนี่ราคาหลักล้านเด้อแต่หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะหูกระจกด้านข้างค่ะปรับพับไฟฟ้าให้ด้วยมาพร้อมกับตัวกล้องที่เป็น LaneWatch ค่ะเอาไว้มองจุดอับสายตาด้านข้างนะคุณพี่กล้องแบบชัดแจ๋วเลยนะคะ เบ้ามือจับตรงนี้นะคะเป็นโครเมียมค่ะคุณพี่มาพร้อมกับที่ตัวเป็น smart keyless นะคะเวลาปลดล็อกล็อกรถนี่กดได้จากปุ่มนี้เลยนะคะคุณพี่แถมคันนี้นะคะมีคิ้วกันศาสตร์นะคะมีมาให้ของ เอช อาร์ วี แล้วหนูให้ดูนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะด้านข้างประตูนะคะทุกฝั่งเลยค่ะคุณพี่ ตัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆไม่มีการชนหนักมาแน่นอน scuff plate เอช อาร์ วี ยังมีมาให้แล้วเลยนะคะคุณพี่นี่ทางน็อตฝั่งนี้นะคุณพี่ ประตูด้านหลังค่ะคุณพี่เห็นไหมคะไม่มีการเปลี่ยนหรือรอยไขมาเลยนะคะสภาพเดิมๆแท้ๆจากศูนย์เลยนะคะกางเต็นท์รับประกันตัวรถเลยไม่มีชนหนักจมน้ำหรือกลับสีมาแน่นอนถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะกางเต็นท์คืนตังค์ให้เลยนี่แล้วก็เปิดให้ดูค่ะคุณพี่นี่แผงประตูนะคะเป็นแบบบุนุ่มด้วย แน่นๆตึงๆไม่มีรอกล่อนนะคะคุณพี่แล้วก็นี่เหลี่ยมสันตัวน็อตฝั่งนี้ค่ะให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีรอยขันไขสครับเพจเล็กๆอย่างนี้ก็ยังมีมาให้นะคะกันรอยค่ะนี่สวยๆเลยนะมาพร้อมกับไฟท้ายนี่ดวงโตๆนะคะที่เป็น แอล อี ดี ค่ะคุณพี่ขาเดิมๆแท้ๆนะคะอันนี้นะรอทำความสะอาดสักนิดนึงนะคะคุณพี่ จะแบบ perfect สุดๆเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ถึงสองจุดด้วยกันนะคะติดอยู่ตรงนี้นี่นะคะคุณพี่ชอบมากเลยเลขทะเบียนนะคะตัวนี้มีกล้องถอยให้แล้วนะคะถ้ามีกล้องถอยแปลว่าต้องมีหน้าจอด้านหน้านะคุณพี่คะสวยมากเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะฝาท้ายตรงนี้ ชูบโอ้โหใหม่มากค่ะคุณพี่หนูให้ดูนะคะตรงโช้คตรงนี้นะคะเดิมๆแท้ๆจาก Honda นะพี่นะไม่มีการเปลี่ยนโช้คด้านหลังไม่มีการชนท้ายด้านหลังมาแน่นอนตรงรางน้ำฝนนะไม่มีรอยทำสีนะคะตามตำแหน่งน็อตนะคะมีอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะนี่ด้านท้ายนะสวยๆนะคะตรงนี้นะคะตรงตามตำแหน่งนะคะจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานก็ยังมีนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้นะคะไม่มีรอยขันไขหรือขยับนะคะคมๆอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่นี่ทั้งสี่มุมเลยนะคะแถมตรงนี้นะคะเบาะสามารถปรับพับราบลงไปได้เลยนะสำหรับ เอช อาร์ วี คุณพี่ขาเบาะปรับพับ หกสิบ สี่สิบ นะพี่นะแล้วก็เขาได้นี่ถาดท้ายของ เอช อาร์ วี มาเรียบร้อยแล้วนะ ให้ดูตรงนี้นะคะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีนะคะพวกแม่ลงแม่แรงนะคะ อู้อู้นี่ เห็นไหมคะ นะยางอะไหล่นะคะยังไม่เคยแตะพื้นโลกค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ นี่ดอกยางชัดลึกเลยนะ อืม เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูในส่วนของ ประตูด้านข้างนะคะตรงนี้ฝั่งนี้ด้วยกันนะคะคุณพี่ขาหูคันนี้นะไม่มีรอยทำสีเลยค่ะพี่นะเหลี่ยมสันตรงข้างๆตัวรถรอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะคุณพี่ขาโหสวย นะเข้ามาดูตรงนี้นะคะคุณพี่ขานี่ หนูให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งประตูตรงนี้นะคะว่าไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆค่ะคุณพี่ขาหูสภาพใหม่กิ๊บเลยอะ่ะเห็นไหมคะสครับเพจมีมาให้พร้อมนะและภายในที่นั่งด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะเราจะสปาเบาะให้คุณพี่ตอนที่คุณพี่รับรถออกไปนะเหมือนได้รถใหม่กันไปเลยนะตรงนี้มีหลังคาสลูปด้วยนะคะเดี๋ยวกางเต็นท์ไปสตาร์ทรถแล้วก็เปิดให้ดูนะพี่เอาไว้นอนดูดาวกับแฟนบนรถก็ได้นะคะขับไปเที่ยวเออ นะนี่ให้ดูตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะด้านข้างประตูฝั่งคนขับค่ะคุณพี่คะไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆเลยเห็นไหมคะเหลี่ยมคมกิ๊บเลยนะคะนี่ สวยๆนะคะตัวนี้นะคะทางเบาะด้านข้างคนตรงคนขับอ่ะคุณพี่จะเป็นปรับพับไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นที่นั่งด้านข้างอ่ะจะเป็นแบบว่าปรับมือนะพี่นะนี่เบาะตึงๆอย่างนี้เลยนี่ขนาดยังไม่ทันสปานะเนี่ยใหม่มากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไปดู ชึบ นี่ค่ะ หนูให้ดูตรงนี้กุญแจรถนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู เออ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยพี่เป็นแอร์ออโต้นะเนี่ยพอขึ้นไปบนรถใช่ไหมถ้ารถอ่ะมีอุณหภูมิที่อากาศร้อนเนาะเขาก็จะปรับอุณหภูมิให้นะคะแบบเปิดแอร์ให้ฉ่ำๆเลยนะคะถ้าเย็นแล้วนะคะมันก็จะลดลงมาอีกนะพี่นะ นี่ อ่ะหนูให้ดูพี่ได้อะไรจากตรงนี้มาบ้างพี่ขาหน้าจอ touch screen สวยๆลูกเล่น option จัดเต็มมากนะคะรับอ่า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี นะคะบลูทูธเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้รับสายได้ setting ที่หน้าจอก็ยังได้อีกนะคะนี่แล้วก็ให้ดูตัว LaneWatch ค่ะนี่ โอ้ กล้องชัดแจ๋วไหมคะกล้องชัดแจ๋วมากเลยนะคะนี่ดูมุมอับสายตานะคุณพี่แล้วก็ตัวแอร์นะคะได้เป็นแอร์ออโต้แบบ touch screen ค่ะคุณพี่เนี่ยแค่สัมผัส นี่ ไวต่อการสัมผัสมากเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวนี้คอนโซลตรงกลางนะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีโหมดสปอร์ตขับสนุกขับขับสบายมากเลยนะคะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มี auto brake hold นะเวลารถติดเงี้ยนะคุณพี่เปิดโหมดนี้ไว้หน้าจอก็จะขึ้นนะคะว่าเปิดโหมดไว้นะพี่นะ นี่ ต้องใส่ belt ก่อน นี่ค่ะแล้วก็คุณพี่ขาได้พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วด้วยนะคะ นี่ พวงมาลัย multifunction นะคะแบบ full option เลยนะคะมี cruise control เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะอ่าแล้วก็รับสายได้จากตรงนี้มี paddle shift นะคะเวลาคุณพี่อยากแบบ ขับเร่งแซงนะคุณพี่ขาและพวงมาลัยยังใหม่เลยรอยถลอกไม่มีเลยนะคะหลังโครงหลังคาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสลูปให้ดูด้วย นี่ไฮโซโบใหญ่มาก <laughs> เห็นไหมหรูหราตัวนี้จะเปิดได้ครึ่งอ่าครึ่งบานนะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแบบใสๆค่ะคุณพี่ให้คนด้านหลังนี้ได้ดูดาวไปพร้อมกับคุณพี่ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถแบบ ปิดเป็นกระจกอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมคะ อ่า สวยเห็นไหมคุณพี่คุ้มมากเลยนะจากซื้อป้ายแดงพี่ในราคาหลักล้านนะพี่นะแต่ซื้อมือสองเนี่ยได้สภาพสวยๆอย่างนี้เลขไมล์แค่ห้าหมื่นในราคาหกแสนสามหมื่นเก้าพันพี่เบามากนะหลังคงหลังคาใหม่เลยเนี่ย กิฟเลยมีตัวแต่งหน้าให้อีกตรงนี้นะคะเดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมนะคะในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะว่าจะใหม่กิฟเหมือนตัวรถไหมนะคะไปดูกันเลย ค่ะมาต่อกันที่ส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะคุณพี่ค่ะเครื่องยนต์นี่นี่เดิมๆนะพี่ค่ะยังไม่ทันได้สปาเลยพี่จะได้เห็นว่าโอเครถก่อนแรกเข้ามาของน้องกางเต็นท์เนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะพี่นะอันนี้นะคะสภาพเครื่องนะคะไม่มีรอยคราบน้ำมันเลยค่ะคุณพี่ค่ะและจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานตามตำแหน่งหัวน็อตนะคะทุกตัวนะมีอยู่ครบนะคะของของเดิมๆแท้ๆจากโรงงานค่ะคุณพี่เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นช่วยเบรกช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะมีมาให้นะคะของเหลวนะทุกอย่างนะคะเดี๋ยวกางเต็นท์จะดูแลให้นะคะก่อนที่คุณพี่จะรับรถไปนะคะแบตเตอรี่นะคะถ้ามันเป็นแบตของปีสิบแปดนะคะ ถ้าหมดอายุแล้วกางเต็นท์เปลี่ยนให้ด้วยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวต้องมาเห็นในตอนที่รีวิวแล้วเราปรับสภาพรถนะ จะใหม่มากนะ ให้ดูโครงสร้างตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ชัดเจนค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ จุดแต้มจากโรงงานมีพร้อมเลยนะคะ ใบมอกมีพร้อมค่ะคุณพี่ ซีลยางใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ตามตำแหน่งตัวน็อตทุกตัวในล็อกไว้เลย เห็นไหมคะ ใหม่มาก มาดูทางฝั่งซ้ายมือกางเต็นท์นะเห็นไหมคะ นี่น็อตไม่มีการขันนะพี่นะ สีเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการทำสีมานะพี่นะ สวยมากนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ แผงกันความร้อนไม่มีฉีกขาดหรือบิดเบี้ยวค่ะ ใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถ segment เอส ยู วี ไว้ใช้งานหนูบอกเลยว่าคันนี้งามมาก สวยมากเลยจริงๆสำหรับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น นะคะคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้น ขอรายได้ สองหมื่น นะคะ เครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์ได้อีกนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะมาชมรถสวยๆตัวจริงนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ หรือติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ กางเต็นท์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้น้องกางเต็นท์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวรถสวยๆวันไหนอีกนะคะ รอชมได้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย